คุณผู้ฟังที่เลี้ยงแมวอยู่บ้านน่าจะเคยเจอนะคะ ซื้อที่นอนนุ่มๆ คอนโดแมวแพงๆ หรือของเล่นเยอะแยะไปหมด
ครับผม
แต่สุดท้ายเนี่ยเจ้าเหมียวกลับเมิน ไปสนกล่องกระดาษลังเปล่าๆ ที่เราได้มาจากสั่งของออนไลน์ซะงั้น
ฮ่าฮ่าจริงครับ เป็นภาพที่คุ้นเคยกันดี
วันนี้เราเลยจะมาคุยกันค่ะว่าทำไมทำไมกล่องกระดาษธรรมดาธรรมดาเนี่ยถึงได้ดึงดูดแมวขนาดนั้น คือข้อมูลเราก็มาจากหลายที่เลยนะคะ ทั้งบทความเอ่องานวิจัยอย่างของมหาวิทยาลัยอูเทรคก็มี
ครับ
แล้วก็ความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสัตว์ด้วย โอเคค่ะ งั้นเรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า
ได้เลยครับ เรื่องนี้จริง ๆ มันพาเราไปเข้าใจธรรมชาติลึกๆของแมวเลยนะ ทั้งเรื่องความรู้สึกปลอดภัย สัญชาตญาณแล้วก็เอ่อความสบายทางกายภาพล้วนๆเลยครับ
ถ้าพูดถึงประเด็นแรกที่คนพูดถึงบ่อยสุดก็น่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยนะคะ
ใช่เลยครับ
เหมือนกับว่าแมวชอบที่แคบๆ มันรู้สึกปลอดภัยเหมือนมีเกราะกำบังเป็นป้อมส่วนตัวเล็ก
ถูกต้องครับ มันคือสัญชาตญาณเลย ทั้งในฐานะนักล่าแล้วก็เอ่อผู้ถูกล่าด้วย กล่องเนี่ยมันช่วยให้แมวซ่อนตัวจากสิ่งที่เขามองเป็นภัยคุกคามได้
ๆ อย่างเช่นเสียงดังๆ หรือว่าเครื่องดูดฝุ่น
ใช่ครับใช่ หรือแม้แต่คนแปลกหน้า แล้วในทางกลับกันนะนะครับ มันก็เป็นจุดซุ่มโจมตีชั้นดีเลยเวลาจะเล่นงานเหยื่อ
เหยื่อนี่หมายถึงหนูของเล่นหรือว่าขาเราเองคะเนี่ยนะ
ฮ่าก็อาจจะทั้งสองอย่างครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งน่าสนใจมากจากมหาวิทยาลัยอูเทรคที่เนเธอร์แลนด์นะครับ เขาศึกษาแมวในศูนย์พักพิง
อ๋อค่ะ
พบว่ากลุ่มแมวที่ได้กล่องเข้าไปอยู่เนี่ยเอ่อระดับฮอร์โมนความเครียดลดลง แล้วก็ปรับตัวกับที่ใหม่ได้เร็วกว่ากลุ่มที่ไม่มีกล่องอย่างชัดเจนเลย
โห ต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ แสดงว่ากล่องเปล่าๆนี่มันไม่ใช่แค่ของเล่นแล้วสิคะ แต่เป็นเครื่องมือช่วยลดเครียดได้จริง
ใช่ครับ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่แมวรู้สึกไม่มั่นคงอย่างการย้ายบ้าน หรือไปอยู่ในที่ใหม่ๆเนี่ยเห็นผลชัดเจนมาก
ๆ อืม
สิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างคือ กล่องมันช่วยให้แมวรู้สึกว่าข้างหลังฉันปลอดภัยแล้วนะ เขาก็จะสามารถสอดส่องสิ่งที่อยู่ข้างหน้าได้เต็มที่ โดยที่ตัวเองไม่ถูกเปิดเผย
อ๋อ เหมือนมีกำบังหลัง
ประมาณนั้นครับ ตามแนวคิดของคุณมาร์คดีฟรีแมนผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมแมว บางที่แมวที่เครียดมากๆ แล้วหากล่องไม่ได้จริง ๆ นะครับ
ค่ะ
อาจจะถึงขั้นไปคว่ำกระบะทรายตัวเอง เพื่อใช้เป็นที่หลบภัยแทนก็มี
โห สุดยอดไปเลย แต่ก็พอเข้าใจได้นะคะ เหมือนเป็น safe zone ฉุกเฉินจริง ๆ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องความสบาย นอกจากปลอดภัยแล้ว มีเรื่องกายภาพอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีครับ เรื่องสำคัญเลยคือ ความอบอุ่น
ความอบอุ่น
ครับ รู้ไหมครับว่าอุณหภูมิที่แมวรู้สึกสบายตัวจริง ๆ เนี่ย อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
โห สูงกว่าที่เราอยู่กันเยอะเลยนะคะ ปกติบ้านเราก็ ยี่สิบ กว่าๆเอง
ใช่ครับ สูงกว่าอุณหภูมิห้องปกติพอสมควรเลย แล้วเจ้ากล่องกระดาษลังนี่แหละครับ มันเป็นฉนวนกันความร้อนที่ดีมาก
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มิน่าล่ะ ถึงชอบเข้าไปขดกันนัก นอกจากอุ่นแล้ว ผิวสัมผัสของกระดาษล่ะคะ มีอะไรพิเศษไหม
มีครับ พื้นผิวของกระดาษแข็งเนี่ย มันเหมาะมากกับการลับเล็บ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ครับ แล้วก็การกัด การเคี้ยวเล่น ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว สังเกตไหมครับ สาวลับเล็บแมวส่วนใหญ่ก็ทำจากกระดาษอัดแข็งนี่แหละ
จริงด้วยค่ะ เพิ่งสังเกต
แล้วก็ยังมีการถูแก้มกับขอบกล่องอีก
อันนี้ไว้ทำอะไรคะ
เพื่อฝากกลิ่นครับ จากต่อมตรงอุ้งเท้าแล้วก็ข้างแก้ม เป็นการประกาศอาณาเขต แสดงความเป็นเจ้าของกล่องใบนี้อะไรทำนองนั้น
เหมือนป้ายบอกว่านี่ของฉันนะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ก็มีข้อควรระวังนิดหนึ่งนะครับ คือก่อนจะให้กล่องแมวเล่นเนี่ย ควรเอาพวกเทป ลวดเย็บ หรือพลาสติกกันกระแทกออกให้หมดก่อน
อ๋อค่ะ เพื่อความปลอดภัย
ใช่ครับ แล้วก็คอยดูนิดนึงว่า เขาไม่ได้กินกระดาษเข้าไปเยอะเกินไป
โอเคค่ะ ทีนี้ย้อนก่อนไปที่สัญชาตญาณนักล่านิดหนึ่ง กล่องนี่เป็นจุดซุ่มโจมตีชั้นยอดเลย แล้วแมวก็ขี้สงสัยอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
พอมีของใหม่เข้าบ้าน โดยเฉพาะกล่องนี้เหมือนเป็นแม่เหล็กเลย ต้องรีบวิ่งเข้าไปสำรวจ ดมๆ ถูๆ แสดงความเป็นเจ้าของทันที
ใช่เลยครับ คือกล่องมันเป็นได้ทั้งที่ซ่อนตัว และสนามเด็กเล่นในเวลาเดียวกันเลย แมวกระโดดเข้าออก แต่คลุกของเล่นที่ซ่อนอยู่ หรือบางทีเจ้าของก็สนุกไงครับ ดี ไอ วาย กล่องเป็นบ้าน เป็นอุโมงค์
เคยเห็นค่ะ มีทำเป็นเกมตีตัวตุ่นให้แมวเล่นด้วย
ใช่ใช่ใช่อันนั้นก็น่ารักดีครับ เราไม่ใช่แค่แมวบ้านนะครับ สัตว์ตระกูลแมวใหญ่ๆ อย่างเสืออย่างสิงโต ในสวนสัตว์หรือศูนย์อนุรักษ์ ก็ชอบเล่นกล่องเหมือนกัน
จริงเหรอคะเนี่ย นึกว่ามีแต่แมวบ้านซะอีก
ครับผม มีการทดลองสนุกๆ อันหนึ่ง เขาเรียกว่าภาพลวงตาสี่เหลี่ยมคานิซ่า
คานิซ่า คืออะไรคะ
ครับ นักวิจัยเขาแค่เอาเทปมาติดพื้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมเฉยๆเลยนะ ไม่ได้มีผนังอะไรกั้น
ค่ะ
แล้วไงต่อครับ
ปรากฏว่า แมวก็ยังเดินเข้าไปนั่งในกรอบสี่เหลี่ยมนั้นฮะแค่เทปติดพื้นเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ แสดงว่าแค่รูปทรงสี่เหลี่ยมที่มันดูเหมือนเป็นพื้นที่ปิดล้อม ก็กระตุ้นสัญชาตญาณแมวได้แล้ว น่าทึ่งมาก
โห อันนี้น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่ มันหมายความว่ายังไงสำหรับคนเลี้ยงแมวอย่างเราๆคะ
ครับ สรุปง่ายๆก็คือ กล่องกระดาษเนี่ยมันตอบโจทย์ความต้องการพื้นฐานของแมวได้หลายอย่างมากๆ พร้อม ๆ กันเลย
ทั้งเรื่องความปลอดภัย
ใช่ครับ ความปลอดภัย ความอบอุ่นสบาย สัญชาตญาณนักล่า การเล่น พื้นผิวที่เหมาะกับการลับเล็บ ฝากรอยกลิ่น
แล้วก็ช่วยลดเครียดลดเบื่อได้ด้วย
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่แค่พฤติกรรมแปลกๆ หรือความชอบส่วนตัว แต่มันตอบสนองธรรมชาติของแมวอย่างลึกซึ้งจริง
พอเข้าใจแบบนี้แล้วก็ทำให้เรามองเจ้าเหมียวเปลี่ยนไปเลยนะคะ จากแค่สัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสัญชาตญาณมีความต้องการที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิด
ใช่เลยครับ พอเราเข้าใจเราก็จะดูแลเขาได้ดีขึ้น จัดหาสิ่งที่เหมาะสมให้เขาได้ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ของแพงเสมอไปก็ได้นะครับ
อืม
อ้อแล้วก็ย้ำอีกทีเรื่องข้อควรระวังนะครับ ก่อนให้กล่องเนี่ย ตรวจดูให้ดีเอาพวกวัสดุอันตราย ลวดเย็บเทปพลาสติกออกให้หมดก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของน้องแมวเอง
ขอบคุณมากค่ะสำหรับคำแนะนำ สุดท้ายนี้ ดิฉันขอทิ้งคำถามชวนคิดไว้หน่อยนะคะ
ครับผม
ว่าถ้ากล่องกระดาษธรรมดาธรรมดาที่เราอาจจะมองข้ามไปเนี่ย มันสามารถเติมเต็มความต้องการพื้นฐานให้แมวได้มากมายขณะนี้ ทั้งความปลอดภัย ความอบอุ่น การเล่น การลดเครียด มันกำลังสะท้อนอะไรเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่เราจัดหาให้สัตว์เลี้ยงของเราหรือเปล่าคะ
อืม น่าคิดครับ
แล้วบางทีเราอาจจะกำลังมองข้ามวิธีง่าย ๆ ที่ประหยัดมาก ๆ ที่จะทำให้พวกเขามีความสุขรู้สึกมั่นคงมากขึ้น โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปทุ่มเงินซื้อของเล่นแพง ๆ เสมอไปก็ได้จริงไหมคะ